ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาโชว์ในส่วนของงาน กัด 4 แกนนะครับ หรือเราที่เราเรียกกันว่า3+1 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง 3+1 นะครับ วิธีการกัด 4 แกนนะครับ ลักษณะงานอย่างนี้ทำยังไงนะครับ ในตัวโปรแกรม TopSolid นะครับ จะมีฟังก์ชันนะครับที่มีแถบว่า 4D 5D นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ฟังก์ชันแรกกันเลยนั่นคือ 4x นะครับ Radius Roughing ก็คือการกัด rough คำสั่ง 4 แกนนั่นเองนะครับ ก็คลิกเลยนะครับง่ายๆนะครับ จากนั้นเลือก tool ว่าเราใช้ tool เป็น slot mill side mill radius mill ball nose นะครับต่างๆ ก็มีให้เราเลือกมากมายนะครับ T1 นะครับผมเลือกเป็น slot milling นะครับ แล้วเราก็เลือกในส่วนของขอบเขต ในการกัดนะครับเฮ้ยเราจะกัดแค่บริเวณนี้นะครับ จะมีอยู่ประมาณ 3 ตำแหน่งนะครับ เราจะกัดทีเดียวเลยนะครับจากนั้นนะครับเผื่อออกมาไหมนะครับ ลบเท่าไหร่นะผมบอกเฮ้ยลบ185เลยละกันนะครับ เลย offset ออกมาจากผิวชิ้นงานนิดหนึ่งนะครับ จากนั้น ก็ใส่ตัว feed spindle นะครับ เปิดน้ำปิดน้ำนะครับ ขึ้นอยู่กับเรานะครับ แล้วเราก็เลือกในหมวดหมู่ของตัว setting นะครับ setting เราสามารถคีย์ค่าบริเวณมุมขวาตรงนี้ได้นะครับ ก็ stock นะครับ หรือ stock 0.2 เพื่อเก็บ finish นะครับ Access Depth ก็คือกินทีละ 0.5 นะครับ นี่ยกตัวอย่างนะครับผม จากนั้นนะครับนี่ก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะกินจากข้างในออกข้างนอก กินข้างนอกออกจากข้างในนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของ การยก tool ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะ safety distance เท่าไหร่นะครับ เป็นแบบพังที่เป็นแบบ direct หรือ helix นะครับต่างๆก็สามารถที่จะกำหนดได้นะครับ จากนั้นก็แค่ เลือกถูกต้อง เท่านี้เองครับผม ตัวโปรแกรมก็จะทำการคำนวณ นะครับ ในส่วนของตัว Tool Path ให้เราอัตโนมัติเห็นไหมครับ จากนั้นนะครับเสร็จแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมก็จำลองการเคลื่อนที่ด้วย Simulation ได้เลยนะครับ ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ speed นิดนึง นะครับ แล้วก็กด play นะครับ กินจาก ข้างนอกนะครับ เข้าข้างในนะครับ ค่อยๆกิน ครับฟืบฟืบเนี่ยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หมุน นะครับ หมุนนี้ไม่โดนนะครับ safety 2 มิลนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ผมใส่ไว้ บริเวณ 2 มิลนะครับ กินทีละชั้นชั้นไปเรื่อยๆนะครับ หรือเราจะเลือกให้กินทีเดียวก็ได้ นะครับ ขึ้นอยู่กับเรา นะครับฟืบฟืบเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็จะได้ตัว Toolpath ลักษณะงานที่เป็น งาน3+1หรือลักษณะงาน4แกนลักษณะเป็นแบบนี้เองนะครับต่อมานะครับอีกเทคนิคหนึ่งนะครับในส่วนของตัวโปรแกรม TopSolid นะครับก็ ในกรณีที่เราต้องการใช้ฟังก์ชัน 2D 3D ก็ใช้ได้นะครับทำยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องการกัดตามเส้นนะครับผมต้องการทำยังไงนะครับผมก็ไปเปลี่ยนตรงนี้นะครับมุมขวาตรงนี้นะครับเป็น go to CAD ก่อนนะครับแล้วก็ไปที่ 3D Sketch นะครับจากนั้นก็เลือกเป็น Copy Edge นะครับเลือก Type เป็น Part of Face นะครับคือเลือกผิวเลยนะครับไม่ต้องเลือกทีละเส้น ปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยนะครับเลือกขอบรูปหมดเลยอันไหนไม่เอาเราก็แค่คลิก กด delete ปกติ เท่านี้เองนะครับเราจะได้เส้น ตัวโปรไฟล์ขึ้นมานะครับจากนั้นเราก็ไป go to cam ต่อนะครับบริเวณมุมบน ซ้ายด้านนี้นะครับนะครับเราได้เส้นมาแล้วนะครับเราไม่อยากกัดเป็น 3D เราจะกัดเป็น เส้นบ้างนะครับเป็น 2D ที่เป็นลักษณะงาน4แกนนะครับทำยังไงนะครับง่ายๆนะคลิกขวา นะครับที่บริเวณเส้นนะจากนั้นเลือกฟังก์ชันเลยยกตัวอย่างคำสั่ง Side Milling นะครับผมก็เลือก Side Milling นะครับจากนั้นก็เลือก tool เหมือนเดิมนะครับว่าเราใช้ tool diameter เท่าไหร่นะครับสิ่งที่จะต่างออกไปนะเพราะเราลักษณะงาน4แกนนะครับตัวโปรแกรมมีฟังก์ชันนะชื่อนะครับ แนว multi นะครับ axis อยู่ตรงนี้นะครับมุมขวาตรงนี้เลยฟังก์ชันตรงนี้ นะครับ จากนั้นเราเลือกเป็น 4 นะครับ 4 axis ที่เป็นแบบ radius ก็คือเป็นแบบที่เป็นโค้งนะครับ แค่นี้เองนะครับเห็นไหมครับ toolpath ก็โชว์ขึ้นมา ทีละชั้นทีละชั้นนะครับผมบอกให้กินทีเดียวเลยผมก็ใส่0ใส่0ก็คือมันจะกินบริเวณเส้น เลยอัตโนมัตินะเห็นไหมครับเห็นเส้นไหมครับนะครับจากนั้นเราก็ไปใส่ในส่วนของตัว setting นะครับ setting ที่เราต้องการที่จะเพิ่มมีอะไรบ้างสมมติยกตัวอย่าง lead in lead out นะครับผมเลือกเป็นแบบ direct ลงตรงๆนะครับ lead in overcut ผมบอกว่าห่างจากตัวชิ้นงาน 5 มิลนะครับยกดูนะครับความยาวจะเพิ่มขึ้น นะครับ 5 มิล นี่เห็นไหมครับความยาวบริเวณ2ตำแหน่งนี้นะครับก็จะเพิ่มขึ้นคือบริเวณนี้ นะครับที่เป็น 5 มิลแล้วก็บริเวณนี้นะครับคือโปรแกรมจะทำการเดินออกจาก tool จะเดินออกจากชิ้นงานก่อนแล้วก็ค่อยๆเข้านะครับจากชิ้นงานนะครับ จากนั้น setting มีอะไรอีกนะครับบริเวณการกัดนะครับเราจะเดินเป็นแบบ จากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายหรือเดินเป็นแบบซิกแซกนะครับก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับยกตัวอย่างเดินจากซ้ายไปขวาลักษณะขึ้นตรงนี้นะครับ วิ่งอย่างนี้ลงลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็กดถูก เท่านี้เองนะครับตัวโปรแกรมก็จะทำการนะครับ ดู simulation ได้นะครับตัวโปรแกรมก็ทำการเดินจากซ้ายนะครับไปขวาค่อยๆเดิน เป็นลักษณะงานที่เป็น4แกน ออกมานะครับ อันนี้ก็ตัวโปรแกรมนะครับสามารถนะครับใช้ควบคู่กันได้ ไม่ว่าจะเป็นงาน 2 แกน 3 แกน 4 แกน 5 แกนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการกัด3+1นะครับหรือที่เราเรียกว่าลักษณะงาน 4 แกนนั่นเองนะครับบนตัว TopSolid 7.14 ครับผม